สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พามาชมนะครับ เป็นพระร่วงนะครับ พระร่วงนะครับ หลังรางปืนนะครับ พี่ๆเพื่อนๆ ดูคั่งติดเต็มเลยนะพี่ๆนะ นะครับ ศิลปะความสวยงามนะครับ พี่ๆ นี่ดูได้เลยนะครับ เป็นชินเงินนะครับ พี่ๆ พระร่วงหลังรางปืนนะครับ ชินเงินนะครับ พี่ๆ โอ้โห ดูนะพี่ๆนะ ขนลุกเลยนะพี่ๆ ความสวยงามองค์ใหญ่มากนะพี่ๆนะ นะครับ วันนี้พามาชมเนี่ยแบบว่า องค์ใหญ่มากนะครับ พี่ๆ นี่นะครับ พระร่วงหลังรางปืนนะครับ พี่ๆ ทำบุญร่วมสร้างมณฑปหลวงพ่อแดงนะครับ วัดใหม่บำเพ็ญผลนะครับ ของดีแห่งตำบลดงละคร อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับ พี่ๆ นี่นะครับ วันนี้ก็เลยเอามาแบ่งปันนะครับ ให้ชมความสวยงามนะครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบพระกรุนะครับ พี่ๆนะครับ นี่นะครับ ประสบการณ์นี้มากมายเลยนะพี่ๆ กรุนี้นะครับ โอ้โห ต้องยอมรับว่าสุดๆนะพี่ๆนะ วันนี้มีโอกาสได้มาแบ่งปันให้ชมความสวยงามนะครับ วันนี้เป็นวิดีโอนี้เป็นของพระร่วงนะครับ พี่ๆ พระร่วงหลังรางปืนนะครับ สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นี่โอ้โหถือว่าเป็นพระประจำวันเกิดเลยนะพี่นะ เป็นพระปางประทานพรนะพี่ๆนะ หรือว่าปางห้ามญาตินั่นเองนะครับ นี่นะครับ เป็นชินเงินนะพี่ๆนะ เป็นชินเงินนะครับ นี่พอข้างเต็มเลยนะพี่ๆนะ ศิลปะเราก็มองไม่เห็นชัดเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากมีข้างติดเต็มเลยนะพี่ๆนะ องค์นี้สุดๆนะพี่ๆนะ นี่นะครับ นะครับ นี่งดงามมากนะครับพี่ๆ นะครับ นี่นะครับพี่ๆ ส่วนองค์นี้นะครับ เป็นพระร่วงที่ผมใช้งานนะพี่ๆนะ นะครับ เป็นพระที่ผมใช้งาน ผมล้างออกนะครับพี่ๆ นี่พี่ดูนะครับพี่ๆ เป็นชินเงินนี่ไม่มีข้างแล้วนะพี่ๆนะ นะครับ นี่ดูความสวยงามของเนื้อพิมพ์นะพี่ๆนะ นะครับ นี่รายละเอียดของพิมพ์นะครับ นี่ผมองค์นี้ผมใช้งานอยู่นะพี่ๆนะ นี่นะครับ องค์นี้ไม่ได้ล้างนะครับ เดิมๆนะครับนี่งดงามมากนะพี่ๆนะครับ ส่วนองค์นี้ผมใช้งานนะครับ โอ้โหพี่ๆประสบการณ์นี่สุดๆนะพี่ๆนะ บอกไว้เลยนะครับ นี่งดงามมากนะครับพี่ๆนี่ขนาดล้างแล้วมันยังไม่ออกเลยนะพี่ๆนะ ขนาดล้างแล้วข้างยังไม่ออกยังไม่หมดเลยนะครับพี่ๆล้างไม่ออกอะนะครับพี่ๆล้างไม่ออกนะพี่ๆนะ นะครับ องค์นี้ไม่เสียดายที่ล้างนะพี่ๆนะ เพราะว่าเราใช้งานเราอยากชมความสวยงามของพิมพ์นะพี่ๆนะ เป็นชิ้นเงินนะครับพี่ๆนี่ งดงามมากนะพี่ๆนะ อันนี้ไม่ได้ล้างเลยนะครับ เดิมๆนี่นะครับพี่ๆอันนี้ล้างใช้งานชมความสวยงามของพิมพ์นะครับพี่ๆนี่ โอเคนะครับพี่ๆสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบพระคุณที่รับชมและติดตามนะครับพี่ๆฝากรับชมและฝากติดตามด้วยนะครับพี่ๆเดี๋ยวมีวิดีโอมาชมกันเรื่อยๆนะครับพี่ๆสำหรับที่ท่านที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลนะครับ โชคดีมีชัยร่ำรวยมีความสุขทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณมากนะครับพี่ๆโชคดีมีความสุขสวัสดีครับพี่ๆครับ